อันพบรุษไทย ลาเลือดทุกยาเป็นชาติทะเลิงประเทศชาไทยชาวรีมืใช้ยชโยโอเคอันนี้คือนี่คือเพลงชาตินะคะต่อไปจะเป็นการสวดมนต์อขอธงชาติเลยค่ะทุกครั้งเราจะมีตัวแทนเด็กๆนะคะถือธงชาตินะคะ This is the flag of Thailand You know about it? what color we have what color what color they on have the top they have my favorite color red yeah and they have the middle blue that's my also favorite color okay ah. and before how the blue what is it white well red's my favorite color okay. white and blue so how many color on the front there is three three colors yeah It's like i l k เรารู้แล้วล่ะเรารู้แล้วล่ะคนที่จะเป็นตัวแทนร้องเพลงชาสวดมนต์เนียจะเป็นใครโอเคแเ็ทีคิดเนม Yes อ่าทุกคนทุกคนรู้ไหมคะศาสนาพุทธเป็นศาสนาเป็นศาสนาประจำท่าไทยเราจะพนมมือสวดมนต์กันขอให้ทุกคนนะคะเด็กๆ พนงมือลูกเอามือขึ้นมาแบบนี้นะคะเอามือขึ้นมาแบบนี้นะคะเก่งมากผู้ปกครองตอบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะตอบมือนิดนึงเก่งมากโอเคตอบมือ Well actually someone called out how many colors there were w e w e gonna talk about that in the class okay now everyone want to go to the classroom อ่ะพนมมือค่ะพนมมือครับพนมมือครับใช่แล้วใชาย่ง,ย,งยังยังไม่สวัสดีครับพนมพนมือค่ะพนมมือไว้อตรงกลางโอเคแล้วก็พูดตามคุณครูนะคะคุณรูจะนำสดม์ให้หวังว่าคุณครูจะไม่ผิดใคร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 ใใช่วยอ่ะน้ำโมก่อนนะลูก นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสะะะสนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสะ โมตัสสะภะคะวัตโตอะระหัตโตสัมมาสามพุทธทัสะอรหังสัมมาสามพุทโธภะคะวาพุทธังอภิวันตัง อวิวาเทมิอวิวาเทมิเ <laughs> oh อาใหมอภิวาเทมิวทมสวาคโน <laughs> สวาคาโตภะคะว,าาต, <laughs> วาตาธโมธัมมังนามสาสมิสุปฏติปันโน พควโตสาวะสังโคสังคังดามามิโอเคกราบค่ะโอเคเสร็จแล้วเคสาเ,เป็นห้องคุณครูบวยเคสองนะคะจะเป็นห้องคุณครูหญิงใครเคสองคะเคสองจะมีใครมังางอ,อ่ะฮะเคสองอมาย่ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามายาไปถือถือธงตอนแรกโอเคมายาแล้วก็คาร่าค่ะคาร่าลูกคาร่ามาใครเคสองลูกใครเคเคสองมีใครอีกสองคนสองคนมีคนนั้นด้วยเอ่อใช่ไหมเหมั้งใช่ไหมอ๋อห้องติ๊กแล้วก็จะเป็นเควเป็นห้องคุณครูติ๊กนะคะอ่าเดี๋ยวจะไปทีละห้องเดี๋ยวห้องครูจะนี่ก่อนโอเค วันวันนี้จริงๆแล้วเราจะต้องเบรกกันเที่ยงครึ่งงั้นวันนี้เราเบรกกันตอนบ่ายโมงได้ไหมคะเราอยู่ในห้องบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งเนาะบ่ายโมงครึ่งนะคะบ่ายโมงครึ่งแล้วก็คณะอาหารแล้วไปหรอไมถึงบ่ายโมงครึ่งหรอกอันนี้มันเที่ยงยี่สิบบ่ายโมงยี่สิบเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งอะค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรืออาจจะไม่ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยว ให้ใครครูไปเชิญเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทีมรำเดี๋ยวทีมรำเขาเขาจะมาโชว์ก็ออกมานั่งโอเค